อัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวะสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอมาบะ ท่านพี่น้อง อาจารย์อาริฟีนได้นำเว็บไซต์นะครับ นี่คือเว็บไซต์ของอาจารย์อาริฟีนครับ ที่เขียนขึ้น ปกป้องสำนักพ่อมดแห่งคัสบาลังกา ก็คือซาเอดอัลเกาซารี พ่อมดคนเนี้ยเป็นตัวจุดชนวน ให้ผมกับอาริฟีนต้องแตกแยกกัน
จะได้แยกครับ
นะครับ ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์อาริฟีนรู้นะแต่ถ้าอาจารย์อาจารย์อาริฟีนแกล้งไม่รู้นะก็อีกเรื่องหนึ่ง ไอ้พ่อมดคนเนี้ยนะ มัซฮับเดิมนั้นมัซฮับฮานาฟีเขาเรียกฮานาฟีมุตะอัสซิบ ที่จริงแล้วความจริงอาจารย์อาจารย์อาริฟีนไม่ได้เป็นมัซฮับฮานาฟีนะ ที่จริงอาจารย์อาริฟีนไม่ได้เป็นมัซฮับฮานาฟีแต่อิหม่ามอบูฮะนีฟะห์เป็นมัซฮับของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เรา เราก็ต้องปกป้อง แต่ทีนี้ความผิดพลาดของอบูฮะนีฟะห์อะห์ลุสซุนนะห์ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ต้องเอาอบูฮะนีฟะห์มาเชือดคอหรือเฉือนคอหรือประหารชีวิตหรือยุสตามหรือการตะวัดตัว แต่เป็นการอิจติฮาดของอบูฮะนีฟะห์ว่ากุรอานนั้นเป็นมัคลูก เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมากันเอง อ่า นี่คือคำพูดของอาของอบูฮะนีฟะห์จนกระทั่งให้ทำให้ลูกศิษย์ของอบูฮะนีฟะห์นะครับเมื่อกี้อาจารย์นบีอ้างว่า อ้างว่าครับ กอดีอบูยูซุฟเป็นลูกศิษย์เอกผมถามว่าอบูยูซุฟลูกศิษย์เอกของของของอิหม่ามอบูฮะนีฟะห์เนี่ยกับฮัมมาดท่านฮัมมาดบินอบีสุไลมานอยู่กับอิหม่ามอบูฮะนีฟะห์สิบสามปีนะพี่น้อง เจอกับท่านซุฟยาน เจอกับท่านซุฟยานแล้วฮัมมาด ก็ใช้ท่านซุฟยานไปบอกให้กับอบูฮะนีฟะห์ว่าเจ้าจงไปบอกให้อบูฮะนีฟะห์เสีย ว่า ถ้าหากว่าเจ้ายังกล่าวว่ากุรอานมัคลูกคือยังอิจติฮาดยังใช้ใช้อะไรใช้ดุลพินิจว่ากุรอานเนี่ยมันไม่ใช่กะลามุลลอฮ์มันเป็นอะไรสิ่งที่อัลลอฮ์สิ่งที่คนสร้างสรรค์ขึ้นมาเจ้าจงไปบอกให้อบูฮะนีฟะห์นะลาตักรบนะอย่าได้เข้าใกล้เราตั้งแต่วันนี้นะ ผมอยากถามว่าตรงนี้เนี่ยท่านซุฟยานซารีเนี่ย ตักฟีรอบูฮะนีฟะห์ไหม ไม่ได้ตักฟีรอบูฮะนีฟะห์เป็นกาเฟรนะ แต่เป็นการเขามองเห็นว่าอบูฮะนีฟะห์เป็นอิจติฮาดของแกแต่ทำไมพ่อมดคัสบลังกายกเรื่องนี้มาเพราะว่าเขาพ่อมดคัสบลังกาเนี่ยอบูคุดดะเนี่ยนะหรือเขาเรียกว่าตัวปล่อยเชื้อหนองในเทียมในหมู่คนอาลุซุนนะห์เนี่ยคนเนี่ยเป็นคนหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาอาริฟีนก็เลยไปเอาเว็บไซต์นี้มาลงปกป้องสำนักฮานาฟีของอะไรของอบูฮุดดะนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเกลียดพี่น้องเป็นเรื่องที่น่าเกลียดมากซึ่งบรรดาซะลาฟทั้งหลายนะพี่น้องถ้าผมเปิดให้ท่านพี่น้องดูอ้าวดูเขาบอกว่าเป็นการใส่ร้ายท่านพี่น้องนี่คือตาริกบักดาด ตาริกบักดาด ของคอตีบอัลบักดาดีอัลอัชอารี นี่ของอัชอารีนะน้องไม่ใช่ของอะห์ลุสซุนนะห์นะคอตีบอัลบักดาดีเนี่ยเป็นคนอัชอารีนะเขาบอกว่าไง ذكر الروايات ممن حكى عن أبي حنيفة القول بخلق القرآن ไปเปิดดูได้เลยพี่น้องในนี้จะมีรายสายรายงานของซะลัฟทั้งหมดที่ลุกขึ้นมาตอบโต้และคัดค้านอิหม่ามฮานาฟีที่บอกว่าอิหม่ามฮานาฟีนั่นน่ะนะเป็นคนกล่าวว่ากุรอานมัคลุก หนึ่งเล่มผ่านไป สองเล่มที่สองนั่นพี่น้องก็คือกิตาบุสซุนนะห์ ใครนะพี่น้อง คงจำได้ไหม ผ่านสายหูสายตาก็คงจะ ชินๆกันนะคือกิตาบซุนนะห์ของลูกชายของอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลได้รายงานไว้ในนี้จากบิดาของแก ว่าพ่อนั้นได้รับสายรายงานจากมวลสลัฟทั้งหมดที่บอกว่าอิหม่ามอบูฮานิฟะห์นั้นกล่าวว่ากุรอานนั้นเป็นมัคลุก แต่ท่านพี่น้องอย่าไปใส่ใจมากเป็นอิจติฮาด อัลฮัมดุลิลลาห์อบูฮานิฟะห์นะครับอบูฮานิฟะห์เป็นอาอิมหนึ่งในอาอิมมะเป็นหนึ่งในอิหม่ามของพวกเราอิหม่ามอัลอาซอมไม่แพ้ความประเสริฐไม่แพ้กับอบูอิหม่ามชาฟีของเรานะครับอิหม่ามฮานาฟีก็มีความยิ่งใหญ่ในศาสนานี้อบูอุซูล อิหม่ามชาฟีบอกแกเป็นนักอะไรเป็นผู้ริเริ่มวิชาอุซูลฟิกเลยสักนะครับอิหม่ามฮานาฟีเป็นอิจติฮาดของแกแกไม่ได้ก็ไม่ได้แต่อาริฟีนนี่ไปเอาริวายะห์ของอบูฮุดดามาเลยนะครับพี่น้องโรงเรียนเนี่ยบอกว่าบอกว่าไงบอกว่าวะฮาบีนั้นบอกว่าอาอบูฮานิฟะห์นั้นเป็นกาเฟรเป็นอะไรไปเอาสายรายงานอะไรไม่รู้มานะซึ่งสายรายงานอยู่ในนี้จริงไม่ได้ปฏิเสธมีสายมีสายมีสายรายงานจริงตามกิตาบซุนนะห์แต่คอตีบอัลบักดาดีก็ได้แฉเอาไว้และนี่เป็นริวายะห์ของอิหม่ามนะครับ ซุฟยานอัตตอรีแล้วก็อิหม่ามของซะลัฟในเมืองอิรัก นะครับส่วนมากด้วยที่ทำการตำหนิติเตือนอบูฮานิฟะห์ของเราที่บอกว่าทำไมไปออกความเห็นไม่ใช่เรื่องเดียวนะพี่น้องไม่ใช่เรื่องเดียวนะความจริงแล้วมันอยู่ในเรื่องเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อิหม่ามอบูฮานิฟะห์บอกว่าอนุญาตให้ถือดาบบั่นคอผู้นำที่ชั่วร้ายได้ทันที นะครับอันนี้เป็นอะกีดะห์ของอะไรนะพี่น้อง เป็นอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะห์ใช่ไหมถามอาริฟีนนี่ อะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ที่ไหนบอกว่าให้อนุญาตให้เอาดาบบั่นคอบั่นคอผู้นำนะครับอะห์ลุสซุนนะห์ไม่ได้มีใครกล่าวสักคนนี่คือมัซฮับของอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลนี่คือมัซฮับของใครครับของลูกชายของอิหม่ามอะห์มัดนี่คือมัซฮับของซุฟยานตอรีและยะฮยาบินมะอีนนะครับและอิสฮากบินรอฮาวียะ ทั้งหมดนี้ไม่อนุญาตให้เรานั้นฆ่าผู้นำของเรา ที่เป็นมุสลิมในพูดถึงประเทศมุสลิมดาวละอิสลามีนะ ไม่เกี่ยวประเทศอื่นนะถ้าประเทศอื่นนั้นเป็นมุสลิมไม่อนุญาตให้เดินขบวนหรือไปเข่นฆ่าผู้นำนะครับนี่อบูฮานิฟะห์สองภาคสองเรื่องด้วยกันในเรื่องกุรอานบอกกุรอานนั้นคนสร้างขึ้นมาแต่ก็เป็นอะไรนะพี่น้องอย่าไปเครียดอบูฮานิฟะห์อิจติฮาด อิจติฮาดอาลีซุนนะห์ไม่เคยต่อว่าอบูฮานิฟะห์เป็นกาเฟรมุตตัดนะ แต่สลัฟบอกว่าอบูฮานิฟะห์นั้นอยู่ในแนวของญะฮ์มียะห์ พอยะฮ์มียะห์บอกว่ากุรอานนั้นเป็นมัคลูก อยู่ในแนวของมุอ์ตะซิละห์ พอกุรอานนั้นบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นลากะลามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอ่า ฆอยรนาติกเป็นใบ้พูดไม่ได้พูดไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรไม่มีอักขระบิลาซอตวะลาฮัรฟ เขาบอกงี้ อันนี้คือมัซฮับสุดท้ายของอบูฮัสซันที่หลังจากกลับจากมัซฮับอะไรกลับจากมัซฮับมุอ์ตะซิละห์ผมอยากถามว่ามันมันมีรอยเปื้อนมาแล้วอบูฮัสซันมีรอยเปื้อนกลับจากอะไรจากกลับจากมัซฮับมุอ์ตะซิละห์อยู่มัซฮับมุอ์ตะซิละห์สี่สิบปีอยู่กับอบูอาลีอัจบัยจนอบูอาลีอัจบัยเรียกว่าเชคของเราคือตั้งตัวแทนสอนสอนแทนในเมืองในเมืองอิรักได้เลย นะหลังจากนั้นก็กลับตัวมาอัตโตรเอาอัตโตรเอาอัตโตรซานีกลับมาสู่อะไรของมัซฮับอัลกุลลาบียะห์เดี๋ยวเราจะคุยกันรอบต่อไปนะนะและมีรอบสามและมีรอบสามฉะนั้น
คือเมื่อกี้ผมถามว่า อบูฮานิฟะห์ ซอฮีหรือเปล่าอบูฮานิฟะห์ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมีคนถามเมื่อสักครู่นี้ผมขอทวนถามนิดนึง
เราเราสัญญาแล้วนะครับว่าห้ามจะไม่ตอบคำถามนะครับอ่า
ครับ
คือ
เราสัญญาแล้ว
คือคือคืออย่างนี้นะฮะ อาจารย์อาลีฟีนเนี่ยถามว่ามันซอฮีไหม มันก็เป็นสิทธิ์ของทางอาจารย์อาลีคาน ว่าจะตอบไหมถ้า จะตอบก็แสดงว่ามันชัดเจน มีหรือไม่มี
พอเวลาจะหมดแล้วเออ
ถ้าไม่ตอบ ถ้าไม่ตอบ ก็ ท่านผู้ฟังก็ วินิจฉัยเอาเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เวลาก็ เหลืออีกประมาณสักเท่าไหร่ เจ็ดนาทีตอนนี้เดินดำเนินไปแล้วแปดนาทียี่สิบวิ
ครับ อันนี้เป็นคำพูดของบรรดาสลัฟนะครับหลักฐานนะครับสลัฟที่อยู่ในเมืองอิรักทั้งหมดได้ยืนยันไว้ในหนังสือตารีคบักดาดเล่มที่นะครับพี่น้องเปิดไปเปิดดูได้เลยนะครับในหนังสือตารีคบักดาด อยู่ยุสที่สิบสามแผ่นที่สามร้อยยี่สิบสามเกี่ยวกับเรื่องอิหม่ามอัลมุอ์มานบินซาบิตอบูฮานิฟะห์อัตตัยมีนะครับอิหม่ามอัศฮาบุรอเป็นอิหม่าม คือหมายถึงว่าของกลุ่มที่ชอบใช้นะครับทัศนะนะได้ชื่อว่านี้ฉะนั้นนักวิชาการได้ยืนยันในเรื่องนี้หนังสือต่อต่อหลายๆหนังสือแต่ที่นี่เมื่อนักวิชาการยืนยันแล้วอาจารย์อาจารย์ยัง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 เขาเรียกว่า ยังติดใจอยู่ก็ไปเปิดดูได้ก็คนอัชอารีเป็นคนรายงานก็คือคอตีบบักดาดีเนี่ยเป็นคนบอกไว้นะครับและมีหนังสือหลายๆเล่มอีกนะครับพี่น้องเขาถามว่าหลักฐานก็นี่อิหม่ามคอตีบบักดาดีบอกไว้ในเล่มที่สามสามสองสามไปเปิดดูได้เลยนะครับว่ามีจริงหรือเปล่า ว่าที่เขาบอกว่าอบูฮานิฟะพูดจริงหรือเปล่านะครับ นะทีนี้เนี่ยเรื่องจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านพี่น้องอาริฟีนไม่ต้องการนั้นอาริฟีนต้องการปกป้องสำนักพ่อมดแห่งคาสบลังกา นะซึ่งเป็นโผใหญ่นะครับโผใหญ่ของฮัสซันสกอฟที่ได้วิชาเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นสายทางที่ดึงดูดความอะไรความอุตริต่างๆมาจากพวกนี้และอาริฟีนอาริฟีนก็มาปล่อยในเว็บไซต์นะพี่น้องฉะนั้นแล้วให้น้องโปรดติดตามครับถ้าใครอยากได้สิ่งที่ดีๆนะครับวันนี้ขอประกาศนิดหนึ่งให้น้องเราจะได้อย่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะอย่าเพิ่งกลับบ้าน ผมจะมีของดีที่เราทุกคนจะขอประกาศว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์และก็มุมินีทั่วโลกได้รับชัยชนะเหนืออาชัยรอ ไม่ใช่อาลีคานอัสตัฆฟิรุลลอฮ์คนคนนี้ไม่ได้รู้อะไรเลย ผมไม่ใช่ผู้รู้นะครับผมไม่ใช่ผู้รู้ที่จะสามารถที่จะไปชี้แจงอะไรแต่ที่รู้นั่นคืออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ นะครับฉะนั้นแล้ววันเรามีอะไรจะมาฝากพี่น้องตอนรายการขั้นสองโปรดติดตามครับท่านพี่น้อง
ครับก็ อาจารย์อาลีใช้เวลายังไม่ถึงสิบห้านาทีนะก็พอดีสรุปก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวหลังจากที่เราละหมาดแล้วนะรับรับประทานอาหารแล้วนะเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับซึ่ง ก็ตามกติกานะฮะเมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยนะก็จะเป็นคิวของอาจารย์อาลีนะครับ อาจารย์อาลีก็จะนำเสนออีกสี่สิบนาทีนะฮะตามข้อตามสัญญาข้อตกลงนะครับ นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นอาจารย์อารีฟีนเสนอสี่สิบนาทีเช่นเดียวกันการเสนอนั้นก็หมายความว่าอาจจะนำเรื่องที่พูดตั้งเช้านี้ไปนำเสนอหรือว่าจะตอบปัญหาหรือจะถามก็ได้ภายในกำหนดเวลาที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็จะต่อด้วยอาจารย์อารีฟีนแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมาถึงในเหรียญที่ ช่วงที่สองนะฮะของช่วงบ่ายก็คือจะใช้เวลากันอยู่คนละสามสิบนาทีก็ในลักษณะเดียวกันนะครับก็ในช่วงนี้นะครับเราจะพักกันก่อนนะครับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับในวันนี้อย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่ตอนเริ่มรายการแล้วนะครับว่า ท่านวิทยากรทั้งสองท่านนั้นเนี่ยได้นำหลักฐานข้อมูลต่างๆนะครับเป็นวิชาการมานำเสนอแต่ส่วนท่านผู้ฟังนั้นจะรับได้แค่ไหนจะนำไปพิจารณาใช้วิจารณญาณดูไปค้นตำรับตำรามาเปรียบเทียบดูก็เป็นเรื่องของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ในช่วงนี้ก็ขอยุติการดำเนินการและการนำเสนอข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหลังจากที่ละหมาดแล้วก็รับประทานอาหารแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พี่น้องท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพนะครับ ติดตามรอบสองนะครับหลังจากเราได้รับทานอาหารแล้วก็ละหมาดซุบฮีแล้วสำหรับอาหารนั้นนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่ชั้นล่างของอาคารมัสยิด เราจะทำการละหมาดซุบฮีชั้นสองของอาคารมัสยิดนะครับนั่นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่น้องทุกท่านเลยนะครับโดยเฉพาะได้เห็นหน้าค่าตากันท่านอาจารย์กอเซมมุฮัมมัดอาลีท่านอาจารย์อนัสดาราฉายและบรรดาคณาจารย์ต่างๆบรรดาอิหม่ามคอเตบและคณะกรรมการบริหารมัสยิดหรือพี่น้องที่ได้ติดตามทั้งสองอาจารย์นี้มาด้วยดีตลอดนะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายได้มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเสวนาที่ได้ระดับแล้วก็ได้ความรู้กันทุกๆฝ่ายนะครับนี่ไม่ใช่เป็นการที่ว่าเราจะมาหาข้อยุติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับดังนั้นถึงแม้ว่าในขณะนี้นะครับ ผมเองฟังไปร้อนไปที่ร้อนไม่ใช่อะไรเพราะว่าอากาศมันร้อนมันอบอ้าว เวทีอย่างนี้นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่น้องผู้ทรงเกียรติมากหน้าหลายตาถือว่าเป็นการจัด เสวนาที่ได้ผลเกินคาด เราจะเห็นได้ว่าตามสถาบันต่างๆที่จัดกิจกรรมมีการเสวนาหรือมีการบรรยายเนี่ย จะมีคนฟังก็ หลังๆไม่เกินยี่สิบคนสิบคนนะครับ นะแต่วันนี้นี่ผมได้เห็นแล้วว่าศักยภาพของ อิสลามเรานั้น มันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีเอกภาพอย่างสมบูรณ์ที่สุด เราได้รับฟังบรรดาคณาจารย์ที่ได้นำมาขึ้นเวทีแห่งนี้ถือว่าเป็นบารอกัตที่เราสมควรจะได้รับและนำไปปฏิบัตินะครับในส่วนนี้ ก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็คงจะได้เวลาของการละหมาดซุรีนะครับเมื่อละหมาดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับท่านอิหม่ามและคณะกรรมการมัสยิดจัดอาหารเลี้ยงไว้ที่ชั้นล่างของอาคารมัสยิดก็ขอน้อมเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับทานอาหารไปพร้อมกันหลังจากนั้นแล้วนะครับรอบสอง นะครับก็เป็นการเสวนาในรอบสองอีกรอบหนึ่งนะครับก็อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็